สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนผู้ติดตาม ลาวสามัคคีสุดลาวสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ มือ ว่านอีกสุดลาวสามัคคีกะ เป็นทาอยู่ดีพี่น้อง ได้สามลาวอยู่ มีเข่าเจาะมีเข่าตัวกลับอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สี่ก็ได้สี่ศูนย์อยู่ มีเข่าตัวจอมีเดินดีอยู่พี่น้องพ่อเบิ่งพ่อติดตามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่หมดเนาะคือบ่มีผู้มาติดตามหลายเนาะคือมีหน่อยๆคนหนึ่งเนาะเลขคือเขาดีๆอยู่ได้สาม หลุดสี่หลุดจังสี่กะ ไปได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝาก ช่อง ตาขุนพารวยไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งหลายๆฝากให้พี่น้องมาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันแน่ช่องตาขุนพารวย เขามาเชียร์ปู่ขุนนำมันล่ะพี่น้องเนาะ เด็ก รายวันของปู่ขุนมาตรฐานเด้พี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นลาวเป็นไทยเป็นน้อย ผ่านเมิดพี่น้อง มื้อนี้ก็ ลาวสามัคคี วันที่สิบห้าสิมาแล้ววันที่สิบสี่ได้ เมื่อวานนี่ก็ ทบทวนให้พี่น้องเบิ่งก่อนฟังก่อนมีตัวใดแน่เนาะ ลาวสามัคคีวันที่สิบสี่ตุลากะ จับคู่ก็มีหาสี่ของลาวสามัคคีสามสี่ห้าศูนย์ หกเจ็ดวิ่งหาสี่กลมเด่นหาสี่ล่องหกเจ็ด สามตัวก็สี่หาสี่เจ็ดหาสี่ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ก็จับคู่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เห็นบ่ล่ะ เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งสอง เก้าแปดเก้าเจ็ดวิ่งเก้าศูนย์กลมเล่นเก้าศูนย์ล่องหนึ่งสอง แมวแมวขับไปพี่น้องส่วนหนึ่งสอง แต่ว่าจำได้อยู่ สามตัวก็ มี หนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์ หลุดเข่าเก้าพี่น้อง ก็คือได้สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ของ ลาวสามัคคีก็ได้สี่เจ็ด สอง สองมาละได้พี่น้อง วันนี้ก็มาลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่เก้าสี่ศูนย์สี่ หนึ่งสี่หนึ่งเก้าวิ่งเก้าสี่กลมเด่นเก้าสี่ล่อง หนึ่งสี่ สามตัวก็มี หนึ่งเก้าสี่ เขารูดสี่พี่น้อง ได้สี่ศูนย์ ตัว จอกับศูนย์สี่พี่น้องถือว่าเขาจอนะพี่น้องเนาะ ลาวเอ็กต้า หนึ่งสองหนึ่งเก้า สี่หกสองห้าวิ่งหนึ่งสองกลมเด่นหนึ่งสอง ล่องหกล่องสี่หกลุดพี่น้องลุด เอาบ่บ่ลายใหญ่ห่างเวลาไปลายแล้วเนาะ จัดให้พี่น้องเบิ่งเลยของ ลาวสามัคคีวันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้ว มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันวันที่สิบห้า ที่สิบห้าตุลา จับคู่ เจ็ด แปด เจ็ดแปดศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ห้าสี่ ห้าสี่ ศูนย์แปด ศูนย์แปดวิ่ง วิ่ง เจ็ดแปด สามตัว ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดแปดสามตัววิ่งเจ็ดแปด กลมเด่นเจ็ดแปด ล่องศูนย์แปด ลาว วี ไอ พี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง วิ่ง วิ่ง เก้าศูนย์ สามตัว สองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ วิ่งเก้าวิ่งศูนย์ กลมเด่นกลมเด่นเก้าศูนย์ ล่อง หนึ่งสอง ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาว สา มัก คี วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก อืมเสียงแค้นมาแจมหน่อยหนึ่งพี่น้องมั้งหนึ่งหัน เพิ่นไปแล้วละ คณะหมอลำเพิ่น ไปแล้ว ไปต่อเฮาบัดนี้ไปต่อ หนึ่งหกแล้วก็ ห้าหนึ่ง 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 หกห้า วิ่ง วิ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดวิ่งสามตัว หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด สามตัวหกหนึ่งเจ็ด วิ่งหนึ่งเจ็ด กลมเด่นกลมเน้นหนึ่งเจ็ด ล่องหนึ่งหก ลาวสตาร์ สตาร์ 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 วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ห้าศูนย์ วิ่ง ศูนย์สี่ สามตัว หนึ่ง ศูนย์สี่ ยังอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง ห้าศูนย์สี่ ห้า ศูนย์สี่ สามตัว หนึ่งศูนย์สี่วิ่งศูนย์สี่ กลมเด่นกลมเด่นศูนย์สี่ ล่องมาหาหนึ่ง อันนี้หาศูนย์สี่คู่หนึ่งพี่น้อง อ่าบ่ต้องขีดดักเขียนโลโก้ลงไปเลย ปู่ขุน เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้แคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ให้เอาไป จัดสรรหากันพี่น้องมักตัวใดก็จัดคัดตัวใดก็ผ่าน เมื่อวานนี่แรงว่านนี่ก็ผ่านเลยพี่น้องได้สามลาวพี่น้องเอ้ยมีเขาตัวจอนำ มื้อนี้วันที่ห้ามื้อแรกสิบห้ามื้อแรกนี่ก็เอาอีกพี่น้อง เคยหมานก็ต้องหมานเคยโศกก็ต้องโศกนะพี่น้องเนาะ ของวันที่สิบห้า เอาไปจัดเอาไป <coughs> หาคา ปลาทูขาหมูขาไก่กันพี่น้องเด้อไปรวยรายวันกัน หาปลาทูหาขาหมูขาไก่ ของรายวันนะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีกะ จับคู่มือนี้ของวันที่สิบห้า เจ็ดแปดศูนย์สี่ห้าสี่ ศูนย์แปด วิ่งเจ็ดแปดกลมเด่นเจ็ดแปดล่องศูนย์แปดสามตัวกับศูนย์เจ็ดแปด ลาว วี ไอ พี โอ้ลืมเขียนลาวลาวก็เขียนว่าถึงลาวเอาลาว ว่ามีว่าแหวนพี่น้องเอาเขียนลงมานี่อ่า ลาว วี ไอ พี จับกู เก้าศูนย์ เก้าห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง วิ่งเก้าศูนย์กลมเด่นเก้าศูนย์ล่อง หนึ่งสอง สามตัวกะเก้า สองเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก ห้าหนึ่งหกหกห้าวิ่งหนึ่งเจ็ดกลมเด่นหนึ่งเจ็ด ล่องหนึ่งหก สามตัวหก หนึ่งเจ็ด ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งห้าศูนย์วิ่งศูนย์สี่กลมเด่นศูนย์สี่ ล่อง ห้าหนึ่งสามตัวหนึ่งศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่เอาพี่น้องเอาไปจัดได้พี่น้องเด้อรวยรายวันหาคา <coughs> ข้าวต้มขนมลูกไปโรงเรียนยามมื้อเช้าเนาะ หาคาข้าวต้มขนมหาคากับข้าว ขาหมูขาปลาทูขาไก่พี่น้อง เอาไปรวยเอาไปรวยไปเข้ามาแล้วก็ได้ ใส่เสียใส่แช่กันได้เด้อคนเบิ่งหลายๆไปใส่เสมือนนอบ่ว่าเรา พัฒนาบ่ว่า ฮานอยจะไปใส่หมดแต่ว่าเลขก็บ่หลุดจักเที่ยดอกพี่น้องเนาะ กลับมาเด้อกลับมาเด้อผู้ใดเขาออกไปแล้วก็ได้ฝากกลับมาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันนะ ให้พี่น้องสุขุสุขคนโชคดีเด้อเฮงๆรวยๆกัน มื้อแลงก็รวยแล้วสองทุ่มครึ่งรวย มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ ให้คุณพระรักษาให้เทวดาคุ้มครอง พอกันใหม่สุดต่อไปพี่น้องสวัสดี